ถ้าจิตจะซื้อ ORA ศูนย์เจ็ด จะซื้อรุ่นไหน
ผมจะซื้อรุ่น Long Range ครับ
พี่จะซื้อรุ่น Performance
เฮ้ยทำไมคุณถึงคิดว่า Performance ดีกว่า
อ้าว Performance มีครบทุกอย่างครับ ออปชั่นมีให้ครบทุกอย่าง
ครับผม
ครับ
ของผมสำหรับผมอะ Long Range ผมว่าตอบโจทย์มากกว่าอย่างแรกเลยระยะวิ่งผมเยอะกว่าคุณแน่นอนใช่ไหม
อ่า อ่าไม่เป็นไร อ้าว ได้ระยะวิ่งเยอะ แต่ว่าคันนี้ขับสี่นะครับ
แต่หกร้อยสี่สิบกิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งของคุณกี่กิโลเอากี่กิโล
ขับสี่รถ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบโลก็จริง แต่ขับสี่นะครับ แรงๆเหลือๆ จิกๆพื้นอย่างดีครับ
แต่ว่าขับสองอะมันก็เพียงพอแล้วไงกับการใช้มาทำงานของผมออกต่างจังหวัดก็ได้ไกลๆ
ไอเรามันสายซิ่งไง
หนึ่งครั้ง
แล้วสายซิ่งเราจะได้ อ่ะมาดูง่ายๆเลย แค่ซิ่งไม่พอ เซ็นเซอร์หกจุดรอบคันครับ มีกล้องรอบคันครับ
โอ้เซนเซอร์คุณเอาไปทำไมต้องหกจุดหน้าสี่หลังสี่ก็พอแล้วอันนี้มันหน้าหกหลังหกใช่ไหมของผมหน้าสี่หลังสี่ก็ครบแล้ว
อ่ะ ใช่ เอ้ ยดูล้อแม็กสิครับ ล้อแม็กเป็นแบบคลาสสิกรอยเท้าน้องแมว มีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงด้วยอะครับ
นี่แต่ผมว่าล้อแม็กผม the best กว่าแน่นอน สปอร์ต two-tone
เฮ้ยแต่แม็กพี่ขอบสิบเก้าอะครับ
โอ้โห สิบแปดก็เพียงพอแล้วแก้มยางหนากว่านุ่มกว่าหน่อยนึง
นี่แต่ยางเป็นยางมิชลินเลยนะอ่ายางมิชลินนะครับอ่าแต่ข้างในผมมีปุ่มสปอร์ตนะครับ
จริงเหรอ
อ่ามีปุ่มสปอร์ตด้วยนะครับ มี memory seat ให้ทั้งหมดสามตำแหน่งด้วยครับ
ของผม
โอ้โห
ปกติผมก็ใช้รถอยู่คนเดียวอยู่แล้วเนาะผมไม่ต้องแบ่งตำแหน่งให้ใครขับอยู่แล้วด้วยและอย่างโหมดสปอร์ตผมก็มีแต่ว่าแค่มันไม่มีปุ่มเป็นโหมด sport plus ใช่ไหม
เฮ้ยแต่เรามีโหมดสปอร์ตไฟสามารถที่จะเลียนเสียงเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับ
โอ้โห
เอ อเอาไงล่ะเนี่ย
จริงละ
ขับไปรถไฟฟ้ามีเสียงเครื่องยนต์แบบสิบแปดสูบยังได้เลยอะครับ
จริงๆผมก็ไม่ได้ต้องการเสียงเนาะคนเราขับรถเราจะเราใช้งานรถอะเราเดินทางเราจะเอาเสียงไปทำไรผมก็ฟังเพลงป่ะ
อันนี้มันเรา แต่รุ่นนี้นะครับตัว Performance มีลำโพง
อ่า
Infinity สิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์
เอ้ยแต่ของผมก็สิบเอ็ดตำแหน่งเหมือนกัน
อ่าแต่ไม่ใช่ Infinity นะครับอ่า
ลองฟังคุณภาพเสียงไหม ผมว่าไม่ต่างจริง
อ่าทีนี้ไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้ Performance นะครับมี Kick Sensor ครับ เปิดเองด้วยระบบไฟฟ้าครับไม่ต้องใช้มืออ้าวเดินมาใช้เท้าเตะขึ้นได้เลยโอ้โห
แต่แล้วเราจะมีมือไปทำไมวะน้องลี่ฮะในเมื่อ
อ่า
Long Range ของผมอะดู เป็นโช้ค ผมก็ไม่ต้องใช้แรงเหมือนกันคลิกเดียวเหมือนกันคือแค่ผมมีสองนิ้วอะผมก็สามารถเปิดประตูท้ายไฟฟ้าได้เหมือนกัน
อ่า แต่ แต่มันไม่เท่ครับ
นี่คุณต้องใช้ขาทั้งแบบทางกล้ามเนื้อตั้งแต่ต้นขายันแบบข้อเท้าอะเพื่อเตะเพื่อเปิดอะเหรอ
อ่า อันนี้ไม้ตายไม้ตาย
โอ้
performance ไม้ตาย performance สปอยเลอร์ไฟฟ้าครับล็อกรถปิดเข้าไป ปลดล็อกเปิดขึ้นมาครับอันนี้มีไหมอันนี้มีไหม
ไปไปเท่ซะแล้วขับก็ขับอยู่ในรถ <laughs> ผมขับอยู่ในรถผมก็ไม่ได้หัดวิ่งออกมาดูข้างนอกก็แบบสปอยเลอร์ผมขึ้นหรือเปล่า
และนั่นแหละครับ ใครชอบรุ่นไหนไปเลือกเอาเองนะครับเรามาขิงกันเล่นๆด้วย
ครับผม <laughs> สำหรับใครที่สนใจทั้งสองรุ่นนะครับติดต่อผมสองคนได้เหมือนเดิม
ครับ ครับขออนุญาตไปต่อยกันก่อนครับ
<laughs> โอเคครับบ๊ายบาย เพื่อ